สวัสดีท่านผู้ชมนะครับเออก็ มากับวันโอ้ยระวังระวัง โอ้โหโอ้โห ทำไมท่านไม่ถอย เนาะตรงนี้มันเป็นคันนะครับ คว่ำนะ มันต้องหันหน้ามาทางนี้แล้วก็ถอย อ่ะวันนี้มา เขาเรียกว่าไง ทำรุ่นนะครับของตัวเองเนาะ กลางคืนนะครับเล่นกลางคืนแล้วทำรุ่น มันไม่ไหวนะครับ กลางวันก็ร้อนนะร้อนแล้วก็ไปรับจ้างอ่ะเดี๋ยวเข็นเข็นรถหนีเขาก่อน เออ พอดีผมแท็กได้สักครึ่งนึงแล้วก็ต้องไปติดน้ำใส่ข้าวนะครับก็เลย ให้เขามาเปลี่ยนนะ เนาะประมาณนั้น แล้วเดี๋ยว จะเป็นยังไงต่อก็ว่ากันไปนะครับ ทำรุ่นนะครับทำรุ่นเมื่อวานเมื่อวานปุ๋ยแล้วนะครับแล้วก็เละเทะก็ไม่เป็นไรเนาะ มันล้มมันอะไรบ้างนะอ่าหัวงานนะครับ แต่ทำรุ่น ต้นประมาณนี้นะ เลยหัวเข่าอะนะครับ นี่ ปลายใบเลยหัวเข่าอะนะครับอันนี้เป็นร่องตัดเนาะ เนี่ยหัวเข่าผมเนี่ยเห็นไหม หัวเข่า ปลายใบนะครับ คือคนนอนอยู่มองไม่เห็นอะ เนี่ย ฉีดยาไปอยู่กี่รอบเนี่ยสองรอบหนึ่งสองรอบไม่แน่ใจนะครับ เอ่อ ข้าวโพดประมาณ กี่วันนะ ถอย แล้วแต่นะครับมันเป็นเสี้ยวเนาะ เอาละเอาละเอาละ เวลา รถมันติดรถมันอะไรเงี้ยเราก็เหยียบกันฟรีนะใส่โลหนึ่งเข้าไปนะครับ เพราะว่าอีกข้างหนึ่งมันลอยอะไรมันเนี้ยมันก็ไปไม่ได้ถ้าเราเหยียบกันฟรีมันก็จะหมุนไปทุกล้อนะล้อหลังนะ อ่ะอันนี้ก็ทำรุ่น ก็ปีนี้เรียบร้อยนะครับรอบนี้ รอบหน้าหนาว ทำรุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ปุ๋ยเรียบร้อยเดี๋ยววันเลือน พรุ่งนี้ไปลานกระบือวันเลือนวันโน้นก็จะวางน้ำหยดหยดน้ำนะครับ ใส่ยูโรงยูเรียไปนะครับ ก็ประมาณนั้น แล้วก็เวลา เวลาเราลาดนะครับอันเนี้ยแปลงเนี้ยนะครับแปลงแทงน้ำแปลงที่สองเนี่ย เราก็จะหยดน้ำเอาผมหยดน้ำเอานะครับแล้วก็ใครมาดูก็มันจะมีล็อกหนึ่งที่ข้างบ่อก็จะลาดเอานะครับ นะตรงข้ามกับข้าวนะครับใครที่เคยมาเนาะ ก็ สุดท้ายอ่ะนะครับสุดท้าย ข้าวโพดที่ตอบโจทย์มากที่สุดนะครับอ่าร่องหกสิบ ระยะร่องหกสิบระยะต้นสิบห้าถึงยี่สิบ แล้วก็วางน้ำหยดทุกร่องร่องเป็นร่องก็ได้ จบครับถ้าทุกร่องยิ่งดีนะเวลาก่อนเราจะเกี่ยวนะครับ ก่อนเราจะเกี่ยวเราดึงให้อิ่มครับเราไม่ต้องไถแล้วใส่น้ำนะ เกี่ยวสักสามสี่วันเนี่ยดึงให้อิ่มเลยครับแล้วก็เก็บสายเสร็จปุ๊บ เกี่ยวเสร็จนะจุดเย็นกลางคืนไถเช้ามาปั่นหยอดได้เลย ทำไมผมถึงต้องนะครับ ให้มันมีความชื้น ผมบอกเลยว่าข้าวโพดยังไม่เคยใส่น้ำนะครับเราไม่มีการโดนฝนโดนโดนหนาวด้วยไม่มีไม่มีกินน้ำค้างไม่มีเลยนะครับร้อนมากตอนนี้ คือ เนี่ย ข้าวโพดอะนะครับ หรือว่าอะไรก็ตาม ถ้า มันมีความชื้นนะดินเราเตรียมดีมีความชื้นดีตั้งแต่แรกนะครับ ใหม่ๆเลยนะข้าวโพดเดือนประมาณยี่สิบวันแรกอะมันไม่ต้องการน้ำขนาดนั้นนะครับถ้าไม่ใช่น้ำหยดนะถ้าไม่เลี่ยน้ำไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ พรมน้ำหยดอะนะครับหยดน้ำไปเรื่อยๆนะถ้าเป็นน้ำราดอะเรียบร้อยนะครับมันจะแกนมันจะเหลืองนะครับข้าวโพดอะ เวลามันเป็นเด็กอยู่อะมันชอบความชื้นพอเหมาะนะครับ มันชอบความชื้นพอเหมาะถ้าเกิดว่าเละเกินมันแกนมันเหลืองมันไม่โตนะครับ เราต้องฉีดฮอร์โมนอัดยาอัดปุ๋ยอัด ฮอร์โมนอัด ยาหนอนโน่นนี่นั่นนะครับฉีดยาคุมให้ตามตารางอ่ะ แล้วเวลาเรา ไปเลย ไม่มีแล้ว นะ อ่ะแล้วก็ เวลา เราทำครั้งแรกอะ วิธีที่ดีที่สุดนะครับก็คือมีความชื้นตั้งแต่แรก ถ้าสุดวิสัยก็ดึงน้ำหยดนะครับ ถ้าเป็นสปริงเกอร์หรือว่าลึงลาด เสี่ยงนิดนึงนะครับเสี่ยงเพราะอะไรอะ ตรงไหนเละเกินนะครับความชื้นมากเกินข้าวโพดเหลืองข้าวโพดเน่าไม่โตนะครับเนาะประมาณนั้น อ้าวประมาณนี้นะครับ ไปแล้วเสร็จแล้วนะครับรอบนี้รอบหน้าหนาวทำรุ่นเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งที่ฝั่งโน้นสิบสองไร่เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ย้ายมาแปลงนี้ละนะครับใครจะเข้ามาดูก็มาอยู่ข้างหลังนี่นะครับอยู่ข้างหลังโรงเรียนอยู่ข้างหลังวัดหนองแม่แตงนะครับ อันนี้แปลงหลังนะแปลงแทงน้ำนะครับสิบห้าไร่สิบเจ็ดไร่นี่แหละ นะประมาณนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวเป็นยังไงต่อวางน้ำหยดเป็นยังไงวางยังวางน้ำหยดเป็นแบบไหนหยดแล้วมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายดูเนาะขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ